สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้กดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามนะคะคลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมาสอนทำพวงกุญแจน้อง Among Us นะคะน่ารักน่ารักเก๋ๆไก๋ๆแบบนี้นะคะซึ่งสามารถเอาไปติดกระเป๋าให้เด็กๆน่ารักน่ารักได้เลยนะคะก็อุปกรณ์ที่ทำวันนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะนี่เป็นลูกปัดลดราคานะโลนึงหนึ่งร้อยบาททำได้เป็นแบบร้อยตัวเลยนะลูกค้าสามารถมาแอดไลน์แล้วก็แอดไลน์ที่ ไอ ดี นะคะแอดลูกปัดนะแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะไหนๆก็เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้ออุปกรณ์ไปทดลองทำดูนะคะเพราะว่าเรียนแล้วไม่ทำไม่มีประโยชน์นะลูกค้านะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าเอ๊ะเราอธิบายแบบง่ายแบบนี้เป็นยังไงนะและใครมีคำถามนะคะสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็จะเป็นลูกปัดนะคะที่เมย์กำลังเอามาลดราคาเลยค่ะนี่ก็จะเป็นลูกปัดล้อรถนะคะแล้วก็จะมีใช้อยู่สามอ่าหกสีนะคะจะมีสีเหลืองสีดำ สีขาวใส สีเขียว สีฟ้าใส สีฟ้าใสแล้วก็สีฟ้าขุ่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นหกสีที่เราจะใช้ด้วยกันในวันนี้นะคะส่วนอุปกรณ์อะไรอีกที่เราจะต้องใช้นะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตะขอก้ามปูแบบใหญ่นะคะอันนี้ก็จะสามารถเอาไปห้อยติดกับพวงกุญแจได้เลยนะคะส่วนอันต่อไปนะคะก็จะเป็นห่วงอันนี้จะเป็นห่วงแบบอ้า นะคะนี่ก็จะเป็นห่วงไซส์นี้น่าจะเป็นประมาณหกมิลนะคะนี่จะขายราคาเป็นถุงเนาะแล้วก็เอ็นค่ะวันนี้จะเป็นเอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดนะลูกค้าลูกค้าต้องจำไว้ว่าเป็นแบบไม่ยืดนะคะเอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดเนี่ยไซส์ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นไซส์ห้ามิลนะคะเออห้าสิบเบอร์ห้าสิบนะคะแล้วก็เข็มร้อยลูกปัดนะคะนี่จะเป็นเข็มแบบพิเศษนะคะที่ตูดเขาจะเป็นตูดใหญ่นิดนึงก็จะเป็นสีทองนะคะบอกลูกบอกเด็กว่าเป็น เข็มร้อยเชือกเทียนก็ได้นะคะส่วนคีมนะคะที่เราจะใช้วันนี้นะคะเราก็จะใช้คีมบีบนะคะสองอันนะคะจะเป็นคีมบีบแล้วก็กรรไกรนะคะนี่ก็จะเป็นกรรไกรตัดได้เมย์ชอบใช้กรรไกรแบบนี้นะคะสำหรับงานแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น pattern ค่ะสำหรับการทำตัวน้อง Among Us ของเรานั่นเองนะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะปรับน้อง เอ็น นะคะเบอร์ห้าสิบของเรานะคะเราจะใช้อยู่ประมาณห้าสิบเซนนะคะตัดออกมาก่อนเนาะ ตัด เอ็น ออกมาแล้วนะคะเราก็จะเอา เอ็น นะคะมาใส่ลงไปในเข็มนะคะรูเข็มของเราเนาะ ใส่ไปเลยเห็นไหมคะน้องจะใส่ได้ง่ายนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มอ่าน pattern กันนะคะเดี๋ยวเมย์อธิบาย pattern ให้ลูกค้าเข้าใจก่อนง่ายๆนะคะการอ่าน pattern ลายนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ pattern ที่เมย์จะมีแจกนะคะตอนนี้เมย์มีแจก pattern ฟรีนะคะลูกค้าสามารถแอดไลน์เนาะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดนะคะแล้วก็ทักน้องแอดมินบอกว่าน้องขาพี่ขอ pattern pattern ลายทำพวงกุญแจ หน่อยนะคะ เป็นพวงกุญแจ Candy Bead นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่แล้วเห็นไหมคะว่าเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนะคะลายวันนี้เราจะใช้ทั้งหมดสิบสี่แถวนะคะ เราจะเริ่มจากแถวที่หนึ่งก่อนนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นนะคะ เราจะสังเกตไอ้หนึ่งช่องของลูกปัดเนี่ยค่ะ ก็จะหนึ่งช่องของ pattern เนี่ยก็คือลูกปัดหนึ่งเม็ดนะคะ เราจะวางสีตามนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็มาดูก่อนว่าวันนี้สีที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีดำสี่เม็ดเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะทำทีละแถวนะ แล้วก็สีเขียวสองเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนะคะ เดี๋ยวเราจะร้อยลงไปก่อน สีดำสี่เม็ดนะคะ ร้อยไปเลย ร้อยไปตามนั้นเลยนะคะ สีดำสอง สาม แล้วก็สี่เม็ดนะคะ ร้อยตรงๆแล้วนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ อีกสองเม็ดนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดันน้องลงไปจนสุดท้ายเข็มเลยแบบนี้นะคะท้ายเอ็นนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาปลายเอ็นของน้องนะคะ ที่เราได้มานะคะ จับบนค่ะ เห็นไหมคะ เอาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้มันหลุดไปแหละ โอเค จับปลายเข็มนะคะ ปลายเอ็นนะคะ บน อ่ะเราจะเมเมย์เวลาเมย์ทำเมย์ก็จะเอามือนะคะ พันกับเอ็นก่อน แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้หลุดนะคะ โอเค เดี๋ยวพันให้มันถูกด้านด้วยนะ มันจะต้องเป็นถ้าด้านที่ถูกก็คือต้องเอาลงมาแบบนี้นะคะ เอาเอาลูกปัดลงมานะคะ เสร็จแล้วเมย์จะเอาปลายเอ็นนะคะ สอดย้อนนะคะ กลับไปที่เม็ดลูกปัดเม็ดที่สองนะคะ ไม่ใช่เม็ดที่หนึ่งนะ เม็ดที่สองนะคะ นี่คือการเริ่มต้นนะคะ โอเค แบบนี้เห็นไหมคะ แล้วพอได้แล้วเนี่ยน้องจะมีลักษณะแบบนี้ อ่า ลักษณะแบบนี้คือถูกต้องนะ มันต้องชนกันแบบนี้ คือจะเป็นแบบ ถ้าเราจะให้เรียกก็คือนี่คือด้านข้างนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านบนนะคะ เราก็จะโชว์ด้านข้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาปลายเอ็นฝั่งที่ค้างอยู่นะคะ ฝั่งขวาเนาะ ย้อนกลับไป คราวนี้เราจะเอาเม็ดต่อไปเลยนะคะ เม็ดนี้เนาะ นี่แบบนี้เห็นไหมคะ เราก็จะได้ละสามแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ ตามบล็อกเลยเนาะ เสร็จแล้วก็จะย้อนกลับไปที่แถวที่สี่ แบบนี้ อ่านี่ก็จะได้สีดำแล้วสี่แถวนะคะ เสร็จแล้วก็ย้อนไปที่ เวลาย้อนนะคะ ต้อง ต้องดูนะ คือเราจะเอาหัวเอ็นอะขึ้นข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาย้อนเราจะย้อนกลับแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ได้ละ ก็เขียวสอง แล้วก็ย้อนกลับไปที่เขียวอีกสอง แบบนี้ แค่นี้นะคะ ก็จะได้และแถวที่หนึ่ง อ่า แค่นี้เองง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะเอาตัวน้องปลายเอ็นนะคะ สอดย้อนกลับมาที่ลูกปัดเม็ดที่สองนะคะ สอดย้อนกลับมาก่อน แล้วเมย์จะเอาปลายเอ็นนะคะ มามัดเลยค่ะ มัดกับปลายฝั่งยาวเนาะที่เหลืออยู่นะคะ มัดเลย มัดให้แน่นนะคะ เวลามัดเนี่ยเราต้องระวังให้ดี เราต้องเรียงน้องให้แบบตรงๆก่อน อ่า แล้วก็มัดแบบนี้ น้องจะเป็นแบบนี้ ลักษณะน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ดึงนะคะ เวลามัดนะคะ เมย์ก็จะเอาซ้ายทับขวา เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะเอาตัวซ้ายนะคะ คือข้างข้างสั้นนะคะ พันทับขวาไปหนึ่งรอบ แล้วก็สองรอบนะคะ เท่ากับว่าต้องพันสองรอบนะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆของเมย์นะคะ ไหนๆก็เข้ามาดูคลิปของเมย์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ เพราะว่าเมย์จะมีช่องแบบจะมีคลิปอีกเยอะมากๆนะคะ ก็กด มัดค่ะมัดค่ะแบบนี้นะเห็นไหมมันจะเกิดเกลียวแบบนี้ขึ้นเราก็มัด มัดเสร็จแล้วนะคะน้องก็จะเป็นปมแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถตัดน้องได้เลยแต่ก็จะเหลือชายไว้ประมาณสักหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ตัด ตัดได้เลยนะคะตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอา ฝั่งนี้คราวนี้เราจะได้แล้วแถวที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะคะวิธีการเทียบลายนะก็คืออันนี้คือแถวที่หนึ่งเห็นไหมคะจะมี ดำสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วก็เขียวสอง หนึ่ง สองนะคะอันนี้คือถูกต้องแหละอันนี้คือแถวที่หนึ่งคราวนี้แถวที่สองเนี่ยเราสังเกตว่ามันจะต้องย้อนกลับเพราะว่า N เราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม N N เราจะเหลืออยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับมาจากฝั่งนี้นะคะคราวนี้เราจำเป็นจะต้องใช้เข็มแล้ว เริ่มต้นนะคะเราก็จะเอาเข็มนะคะแทงทะลุมาอันนี้เป็น Candy Bead ที่รูน้องจะใหญ่มากๆนะคะก็เหมาะนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำหรือว่าชอบทำงานแบบนี้นะคะนะคะว่า pattern ลายเนี่ยค่ะถ้าได้ไปนะน้องจะมีจุดๆแบบนี้นะคะจุดๆแบบนี้นะคะแปลว่าจุดๆแบบนี้คือหนึ่งช่องมันจะมีสิบเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือเมย์เขียนจุดๆแบบนี้เพื่อเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าอันนี้ล็อกเนี้ยมันมีสิบนะคะเราจะได้ทำง่ายแล้วก็จุดตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมจะมีจุดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะก็จะอันนี้ก็สิบเหมือนกันนะคะก็จะนับลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยเวลาเรามองด้วยสายตาเนี่ยคือช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นสิบนะคะมันจะทำได้ง่ายขึ้นโอเคเมื่อกี้เรามาถึงแถวที่หนึ่งเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกันที่แถวที่สองนะคะลูกค้าสังเกตแถวที่สองเนี่ย pattern เขาจะเป็นเขียวหนึ่งเห็นไหมคะจะมีทั้งหมดกี่เม็ดเอ่ยเจ็ดเม็ดเนาะจะเป็นเขียวหนึ่งเหลืองหนึ่งเขียวหนึ่งแล้วก็ฟ้าอีกสามแล้วก็ดำหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเราทำตามนั้นเลยนะโอเคเสร็จแล้วนะคะเริ่มต้นเราก็จะสลับค่ะสลับตัวตัว N นะเราจะยังไม่เริ่มตรงนี้สังเกตถ้าลูกค้าสังเกตดีๆมันจะมีพอเรามัดปมเนี่ยตัว N อ่ะเขาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ยังทำไม่ได้นะลูกค้าต้อง แทงทะลุนะคะให้ขึ้นมาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก่อน อ่า แบบนี้ แทงลงไปเลยนะคะแทงลงไปแรงๆเลยนะคะลูกค้าค่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะคราวนี้ปลาย N อ่ะเขาจะไปอยู่ฝั่งนี้แหละเห็นปะเขาจะขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้แหละ แถวนี้มันจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราจะมีปมของลูกปัดนะคะอยู่ตรงนี้เห็นปะพอปมของลูกปัดอยู่ตรงนี้ปัญหาคือถ้าเกิดเราเอาทิ้งไว้ตรงฝั่งข้างนอกข้างนอกของพวงนะมันจะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะหลุดง่ายมันจะมีโอกาสหลุดได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมย์ทำนะคะเมย์ก็จะย้อนค่ะย้อนเอ็นนะคะ กลับไปตรงนี้ตรงลูกปัดนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะลูกปัดเม็ดที่สองนะที่เมย์ย้อนเมื่อกี้นะเม็ดที่สองนะเสร็จแล้วเมย์ก็ย้อนขึ้นไปเม็ดแรกก็คือเม็ดที่หนึ่ง นะคะ อ่าโอเคเสร็จแล้วนะคะคราวนี้เมย์ก็จะใส่ลูกปัดสีเขียวลงไปเลยนะคะตาม pattern เนาะหนึ่งเม็ด แล้วก็ย้อนกลับไปที่ลูกปัดตัวนี้นะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเมย์ก็จะย้อนย้อนเอ็นนะคะข้ามเลยแล้วก็ขึ้นไปเก็บตรงเม็ดนี้นะดูดีๆนะสังเกตดีๆนะ โอเคอาจจะต้องดึงให้ตึงนิดนึงนะคะในอันแรกนะคะเสร็จแล้ว pattern นี้เราจะสังเกตว่าน้องจะเป็นเขียวหนึ่งเหลืองหนึ่งเขียวหนึ่งอันนี้คือแถวแถวแถวที่สองแล้วนะเขียวหนึ่งเหลืองหนึ่งเขียวหนึ่งแล้วก็ฟ้าสามแล้วก็ดำหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปตามนั้นเลยนะโอเคอันแรกเนี่ยจะอาจจะทำให้เรางงนิดนึงนะคะพออันที่สองนะคะเม็ดที่สองเนี่ยเราจะทำงานทีละเม็ดนะคะ ใส่สีเหลืองลงไปแบบนี้นะคะหนึ่งเม็ดนะแล้วก็ร้อยลงไประหว่างรูนะคะ โอเคแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปที่รูเหมือนเดิมนะคะรูลูกปัดสีเหลืองนะ อ่าแบบนี้เห็นไหมคะถ้าถูกต้องเนี่ยน้องก็จะมีแบบลักษณะเป็นเหมือนแบบอิฐมันถูกก่ออ่ะแล้วก็คราวนี้เขียวใช่ไหมคะตาม pattern ก็จะเป็นเขียวอีกหนึ่งเม็ด แล้วก็ย้อนกลับไปอันเนี้ยวิธีการก็คือทำแบบเนี้ยซ้ำๆเลยค่ะไม่ได้ยากเลยเนาะอ่าเขียวแล้วก็คราวนี้จะเป็นฟ้านะถ้าตาม pattern ก็จะเป็นฟ้า นะคะแล้วก็ย้อนกลับไปตรงรูระหว่างเราจะทำงานตรงระหว่างตลอดนะคะ นี่แล้วก็ย้อนกลับ ตรงนี้ เวลาเราทำอ่ะถ้ามันจะผิดอ่ะคือเราจะย้อนกลับคือมันลงทางไหนกลับทางนั้นนะคะอันนี้มันจะไม่ใช่เหมือนลายสานอันนี้มันเป็นลายพิโยเต้นะคะโอเคเรียบร้อยน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สีฟ้า อีกหนึ่งเม็ดนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จเลย ตรึง แบบนี้ อ่ะแล้วก็ย้อนกลับนะคะ แล้วก็สีฟ้าอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ตรงระหว่างนี้ แล้วก็ย้อนกลับ เรียบร้อยนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราพอเราถึงเม็ดสุดท้ายเนี่ยเราจะสังเกตว่าเอ๊ะมันไม่มีมันไม่มีอีข้อต่อตรงนี้ให้เราแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีนะคะเราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะใส่ลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดเหมือนเดิมนะคะเป็นเม็ดสีดำนะเม็ดสุดท้ายแล้วคราวนี้แทงลงไปในรูเลยนะอันนี้คือตอนจบของแถวนะแทงลงไปในรูเลย แทงลงไปแล้วก็แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะมันเห็นไหมไปตรงไหนกลับตรงนั้นนะคะ อ่าเรียบร้อยเนี่ยอันนี้ก็คือจะได้แถวที่สองเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเหมือนไหม อ่ะเหมือนแบบแถวที่สองแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสิ่งที่เราสำคัญนะคะวิธีการเนี่ยก็คืออันเนี้ยการขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้นะเห็นไหมสังเกตว่าถ้าตาม pattern อะลายตรงเนี้ยคือน้องจะ เพิ่มมากขึ้นจากแถวแรกมาแถวที่สองมันจะบานออกพอแถวที่สามเนี่ยคราวนี้มันไม่ใช่บานออกแผ่นเดียวละมันจะบานออกสองเม็ดนะคะแถวที่สามจะเป็นเขียวสองฟ้าสองดำสี่นะเดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเมื่อกี้เมย์ทำลูกปัดคว่ำไปรอบนึงแล้วเมย์แบบรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เขียวสอง แล้วก็ฟ้าสองแล้วก็ดำสี่นะโอเค สี่โอเคตามนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเวลาเราจะขึ้นแถวที่สามซึ่งน้องจะบานออกไปสอง สองเม็ดนะมันไม่ใช่เม็ดเดียวนะเราจะมาทำงานกับเม็ดนี้ก่อนนะคะเราจะมาทำงานกับเม็ดที่มันอยู่ตรงกันนี้ก่อนนะไม่ต้องตกใจนะคะโอเคสิ่งที่เมย์จะทำก็คือเมย์จะใส่สีดำลงไปนะคะหนึ่งเม็ดเนาะเสร็จแล้วเมย์ก็มาไขว้ตรง อ่าทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดลงไปตรงเม็ดนี้นะสอดลงไปตรงเม็ดขอบสุดนะคะสอดลงไปเลยนะอันนี้คือวิธีการทำงานกับเม็ดที่มันต้องมากกว่านะมันจะมีสองวิธีคืออันมากกว่ากับน้อยลงนะคะโอเคเสร็จแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็สอดย้อนกลับไปนะคะเหมือนเหมือนแถวเมื่อกี้เลยแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่ถ้าเราสังเกตเหมือนที่เมย์บอกเลยว่าน้องอาจจะโผล่ออกมาสองไม่ได้โผล่ออกมาเม็ดเดียวแล้วนะโผล่ออกมาสองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งแง่ไปทางนู้นนะคะก็ใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะใส่สีดำหนึ่งเม็ดนะแล้วก็ วนค่ะคราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ย้อนอย่างนี้นะมันต้องเห็นไหมว่า เอ็น อ่ะมันออกจากทางนี้ออกมาจากทางนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับไปทางนี้ คล้ายๆกับอันแรกที่เราทำอ่ะคราวนี้น้องก็จะเป็นเห็นไหมมีก็จะเป็นแบบเหมือนล้อรถต่อกันตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรลูกค้าก็ทำเหมือนเดิมเลยเห็นไหมว่าตอนนี้มันน้องโผล่ออกมาสองแหละเหมือนเหมือนไหม เหมือนน้องเนี่ยเหมือนเห็นไหมแถวที่สามเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนแล้วนะคะ เหมือนเหมือนไหมอ่ะเดี๋ยวมันจะโผล่ออกมาแบบนี้นี่ยังอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่าพอแถวที่สองแถวที่สามนะคะเราก็จะเป็นดำสี่เม็ดนะ โอเคก็จะหย่อนตรงนี้นะคะ ตรึงแล้วก็สอดกลับ แบบนี้ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะใส่อีกดำแล้วก็ไปตรงนี้นะระหว่างกลางนะคะจำไว้ว่าต้องทำระหว่างกลางตลอดนะลูกค้าแล้วก็ไปแบบนี้ นี่เห็นไหมว่าได้แล้วสี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเป็นฟ้าสองนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะทำตามแพทเทิร์นของเขาเนาะ นี่แล้วก็ ไป นี้นะคะแล้วก็ไปอีก ไป แล้วก็ย้อนกลับแบบนี้เนี่ยมันก็คือการ ไปแล้วก็ย้อนกลับแค่นี้เองนะคะคราวนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นสีเขียว ใส่หนึ่ง แล้วก็ กลับ ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราทำเสร็จแล้วเราก็พันกันอีกแหละเอเอ เรียบร้อยนะคะก็คือนี่เสร็จแล้วนะคะแถวที่สามนะแถวที่สามเนี่ยเราสังเกตนะคะว่าฝั่งนึงของน้องนะเห็นไหมเหมือนแพทเทิร์นยังเหมือนแล้วนะเห็นปะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เขียวสองต้องเช็คตลอดนะเขียวสองฟ้าสามแล้วก็ดำสี่โอเคเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่เมย์จะทำเนี่ยสังเกตว่าตรงเนี้ยน้องมันจะแหว่งไปเพราะฉะนั้นนี่เราสามารถขึ้นแถวได้เลยนะไม่ต้องตกใจมันก็คือจบตามวิธีการเดิมไม่ต้องสนใจตรงนี้แล้วก็คราวนี้ทำเหมือนเมื่อกี้เลยขึ้นตรงนี้แล้วก็จบตรงนี้ค่ะทำตาม pattern line จนจบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะเวลาทำตาม pattern line เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ นะคะเมย์ก็เดินทางมาถึงแถวที่สิบสองแล้วนะคะก็คือในขาของน้อง Among Us Among Us แล้วแหละก็อันนี้นะคะฝั่งหนึ่งด้วยความที่พอเป็นสีแบบนี้นะคะเราจะสังเกตนะคะว่าน้องจะมีช่องว่างเกิดขึ้นเห็นไหมเพราะมันด้วยความเป็นขาเนี่ยน้องก็จะมีช่องว่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำขาทีละขานะคะทำฝั่งนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปทำฝั่งนี้นะคะตอนนี้เมย์ทำแถวที่สิบสองเสร็จแล้วนะคะเราก็จะจบแถวที่สิบสองเนี่ยถ้าฝั่งดูดีๆนะคะน้องจะมีขาของน้องอ่ะก็คือสี่จบละคราวนี้เมย์ก็จะขึ้นมาแถวที่สิบสามแล้วก็แถวที่สิบสี่เลยนะคะแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเวลาเราขึ้นเราก็ขึ้นแถวปกติเลยเหมือนเราทำงานปกติเลยนะคะ นี่แบบนี้ เห็นปะเนี่ยก็คือเราเนี่ยตอนที่เมย์ทำใหม่ๆเมย์ก็จะงงๆกับขั้นตอนนี้เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะยังไงอะไรนะคะมันจะไปยังไงกันดีนะทำมันมีโผล่แต่เงี้ยวขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราทำทีละข้าง เสร็จแล้วนะคะก็จะนี่นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่ง อ่ะแถวที่สิบสามเสร็จแล้วคราวนี้ก็แถวสุดท้ายของขาก็คือแถวที่สิบสี่ นะคะลูกค้าก็ยังจำได้เนาะงานทำพีโยเต้เนี่ยมันก็จะเป็นงานอย่างเงี้ยแหละงานสอดจริงๆอ่ะส่วนตัวเมย์ชอบงานพีโยเต้มากนะเมย์ว่าน้องสามารถแบบดัดแปลงเป็นอะไรที่มันน่ารัก ช่วงนี้ด้วยความมีลูกน้อยไงไม่ใช่น้อยแล้วแหละลูกเมย์อยู่ประถมเขาก็จะชอบอะไรแบบนี้นี่เออทำออกมาแล้วมันอ้วนป้อมจังเลย เออเออเออเพราะว่า pattern น้องจะสูงกว่าไงเออว่าทำออกมาแล้วมันดูจะอ้วนป้อมไปหน่อย อาจจะต้องปรับ pattern นิดนึงนะคะไม่เป็นไรโอเคเสร็จแล้วนะคะเราพอจบตรงนี้นะคะวิธีการจบนะคะเราก็จะสอดเอ็นนะคะเก็บไปตามลายของเขา ก็คือสอดไปตามลายเลย นี่ สอดไปเรื่อยๆนะคะไกลๆหน่อยต้อง บอกว่าไกลๆหน่อย เสร็จแล้วนะคะเราพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็สอดทะลุนะคราวนี้เราแทงทะลุนะเห็นปะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อ่ะแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรกับหัวตรงนี้นะเดี๋ยวอันนี้เข็มมันจะ นี่ละต้องขยับ เอ็นหน่อย อ่ะ คราวนี้นะคะก็ขยับเอ็นเนาะอ่ะเราอันตรงฝั่งนี้เราจะไม่ทำอะไรกับเขานะคะจะปล่อยไว้ให้มันเป็นห่วงอย่างนี้เนาะแล้วก็แทงกลับมาพยายามให้มันข้ามเอ็นนะคะ มาแบบเนี้ยข้ามมาหน่อยหนึ่งนะคะแล้วเราก็สอดเอาเข็มนะคะสอดเข้าตรงนี้ เข้าตรงรูห่วงสองครั้งนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ดึงดึงคราวนี้ดึงให้ห่วงน้องเล็กลงเลยตึ้งอย่างนี้นะคะดึงเสร็จแล้วนะคะก็สอดเอ็นนะคะกลับไปที่ลูกปัดจริงๆก็สอดอย่างนี้ได้แหละ อ่ะเสร็จแล้วก็ดึงพยายามดึงให้ปมเข้าไปอยู่ข้างในล็อกเขา อ่ะแค่นี้นะคะเดินไปอีกสักสองสามล็อกก็ได้ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการของเรานะคะ เราก็จะตัด เลย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยนะคะ ฝั่งหนึ่งได้ขาและเรียบร้อยนะคะ ขาน้อง Among Us ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขาอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะเมย์ก็ตัดเอ็นขึ้นมานะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องเรามัดไปแล้วไงใช่ไหมไม่งั้นเราจะไม่มีเชือกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเชือกนะคะ เราก็จะใส่เอ็นปลายเอ็นไว้ก่อนนะคะ ฝั่งหนึ่งเนาะ เนี่ยเวลาถ้าเมย์ใส่เมย์ก็จะพันหัวแบบนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้น้องหลุดง่าย เวลาเราทำมันจะชอบหลุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเมย์เนี่ยเวลาเมย์ทำเมย์ก็ทำเหมือนคล้ายๆขั้นตอนการการจกเอ็นเลยก็คือทะลุเข็มนะคะ แทงขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็แทงกลับมานะคะ แบบนี้อ่าเสร็จแล้วเรามัดเลยค่ะ ดึงปลายขึ้น ดึงปลายให้มันเล็กลงแบบประมาณสั้นๆ ประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยค่ะ ดึง ดึงเข้ามาให้มันน้องลงล็อกนะ แล้วก็เอาเชือกมัดติดกันหนึ่งรอบ แล้วก็สองรอบ รอบที่สองก็หนึ่ง สอง พันเหมือนกัน ตึง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะใช้วิธีการก็คือเอาปลายเอ็นนะคะ สอดเข้าไป ตรงลูกปัดนะคะ นี่ สอดลงไปตรงลูกปัดสักนิดนึง อ่ะ โอเค น้องก็จะทะลุออกมา นี่ก็ดึงนะคะ แล้วเราก็ตัดเลย ตัดน้องเข้าไปเลยจ้ากรรไกรแบบนี้มันจะดีกับกรรไกรตัดเล็บนะคะ ตรงที่ว่าปลายน้องจะแหลม น้องจะสามารถทะลุทะลวงได้ทุกพื้นที่นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทะลุเข็มไปตามลายของเขานะคะ โดยที่มาเริ่ม คราวนี้เราก็จะมาเริ่มแถวที่สิบสองนะคะ แถวที่สองฝั่งขวานะ อันนี้ได้แล้ว ตอนนี้นะคะน้องเราก็จะได้น้อง Among Us น่ารักน่ารักนะคะ แต่น้องจะป้อมๆไปหน่อยนะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมแม่น้องเมย์ทำไมพี่เห็นใน pattern มันดูใหญ่ดูแบบสูงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะป้อมตามคนทำนะ คนทำก็จะตัวประมาณนี้แหละ แต่ว่าด้วยความที่ขอขออนุญาตอธิบายนิดนึงเนาะว่า pattern ที่เมย์ใช้เนี่ยมันเมย์ไปออกแบบไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของลูกปัดมิยุกิ ซึ่งน้องจะจะ จะแบนกว่า แต่ไอ้ลูกปัดตัวเนี้ยเขาเรียกว่าลูกปัดอ่าลูกปัด candy bead เนี่ยเขาจะกว้างกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราทำได้ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ นี่ก็จะเป็นงานของน้อง อ่าของลูกสาวเรา เพราะฉะนั้นใช้ได้นะ โอเค เราก็จะมาประกอบก้ามปูนะคะ ใส่ลงไปในห่วงนะคะ เอาห่วงนะคะมาเกี่ยวเนาะตรงกลางนะคะ เราก็ดูว่าตรงกลางอยู่ตรงไหนตรงนี้เนาะ ห่วงหนึ่งอันนะคะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็บิดนะคะ บิดปิดเลย ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ บิดปิดเลยนะจ๊ะ อ่าโอเค ใส่ลงไปข้างกันเนี่ยนะคะ สองอันเนาะ โอเค แล้วก็บิดปิดเลยจ้า โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะใช้ห่วงสองอันเหมือนกันนะคะ เห็นไหมว่าห่วง ห่วงนี้น้องค่อนข้างอ่อนมาก แล้วเราก็จะมาเอาก้ามปูนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ห่วงอ่ะมันมีรุ่นที่มันแข็งแรงกว่านี้นะแต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านเมย์มันจะมีรุ่นรุ่นนี้นะเมย์ก็เลยใช้รุ่นนี้แต่ว่าเดี๋ยวเวลาสั่งของเนี่ยจะให้สั่งลูกค้าสั่งของเนี่ยเมย์ก็จะจัดบอกเด็กว่าให้จัดรุ่นที่มันแข็งกว่านะคะถ้าแข็งกว่าก็สามารถใช้อันเดียวได้นะจ๊ะโอเคก็นี่แล้วก็ แบบนี้เลยใส่ลงไปนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะแค่นี้ก็จะได้ตัว พวงกุญแจน้อง Among Us แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสามารถใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเมย์ไว้นะคะเพราะว่าที่ช่องของเราเนี่ยก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้นะคะมานำเสนอให้ลูกค้าทุกๆคนทุกๆวันนะคะอย่าลืมเข้ามาดูนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ